สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแอ๊ปและ Teacher Mye ค่ะ
Hello kids, I'm Teacher Mai.
เด็กๆ คะ วันนี้ครูแอ๊ปมีบทกลอนมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องบทกลอนอนุรักษ์แหล่งน้ำกันเลยนะคะ จงจดจำน้ำดี มีวันหมด อย่าให้หยดลดไหล ไม่เห็นค่า ตรวจก๊อกน้ำตามข้อท่อประปา ช่วยรักษาอย่าปล่อยคอยปิดไว้ เด็กๆท่องตามคุณครูทันไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ จงจดจำน้ำดีมีวันหมด อย่าให้หยดรดไหลไม่เห็นค่า ตรวจก๊อกน้ำตามข้อท่อประปา ช่วยรักษาอย่าปล่อยคอยปิดไว้ เด็กๆ คะ บทกลอนที่เราท่องกันไปนั้น เด็กๆ ทราบไหมคะว่าพูดถึงเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เรื่องน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆ จ๋า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำ เด็กๆ พร้อมที่จะอนุรักษ์แหล่งน้ำหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
Let's go!
เด็กๆ คะ การอนุรักษ์แหล่งน้ำหมายถึงการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับน้ำ โดยเราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การพัฒนาแหล่งน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกหรือการชลประทานเป็นงานที่สำคัญและมีประโยชน์ต่อเกษตรกร เช่น การขุดลอกคูคลองและการเจาะบ่อบาดาลค่ะ
Water Resources Development.
สอง การสงวนน้ำไว้ใช้ คือการวางแผนการใช้น้ำเพื่อให้มีปริมาณน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีค่ะ เช่น การทำบ่อน้ำ
Water Conservation.
และที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ กักเก็บน้ำไว้ใช้กันแบบไหนคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สาม การใช้น้ำอย่างประหยัด คือการนำน้ำมาใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ การปิดน้ำเมื่อไม่ใช้ การนำน้ำที่เหลือใช้ไปรดน้ำต้นไม้ ใช้ฝักบัวแทนอ่างอาบน้ำค่ะ
Those are some water-saving tips.
เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้รู้จักการอนุรักษ์แหล่งน้ำกันไปแล้ว เรามาทบทวนวิธีการอนุรักษ์แหล่งน้ำกันนะคะ หนึ่ง การพัฒนาแหล่งน้ำ สอง การสงวนน้ำไว้ใช้ สาม การใช้น้ำอย่างประหยัด เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ การอนุรักษ์แหล่งน้ำของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
Don't forget to take a picture and video, then send it to your teacher.
สำหรับวันนี้ครูแอปและ Teacher Mye ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีก สวัสดีค่ะ
Bye-bye!